Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันพุธด้วยนะคะ ชาววันพุธดวงชะตาของคุณประจำช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย อยากให้ชาววันพุธทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาววันพุธประจำช่วงเดือนธันวาคมส่งท้ายปีกันแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ชาววันพุธนะคะ มี Justice เกิดขึ้นที่ตำแหน่งตัวตนนะ The Lover นะคะ สามถ้วย ชาววันพุธกำลังจะเจอกับเรื่องราวดีๆนะเนี่ย King ดาบนะคะ The Fool หนึ่งเหรียญ แปดไม้เท้า เป็นช่วงแห่งการกอบโกยเลยนะ บางทีทำงานเยอะหรือว่าภาระเยอะความรับผิดชอบเยอะ เป็นที่พึ่งของคนรอบข้าง ความหวังของครอบครัว หรืออะไรก็ตามนะคะ เป็นหัวหน้า เป็นคนที่จะต้องแบกหามความรู้สึกความนึกคิดคนอื่น หรือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะหนักถึงขั้นว่าเราจะต้องเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบทุกคนในครอบครัว เป็นเหมือนกับหัวหน้าครอบครัว เป็นที่พึ่งของที่บ้าน เป็นที่พึ่งของคนรัก มีหลายสถานการณ์ที่ถือว่าก็ค่อนข้างที่จะมีบ้างนะคะ ความหนักหน่วงใจ บางทีเนี่ยตัวตนที่แท้จริงเราอาจจะหายไปเลยก็ว่าได้ ปัญหาที่มันมีอยู่รอบด้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรัดตัวอยู่พอสมควรนะคะ จนบางสถานการณ์เราเองรู้สึกมืดแปดด้าน ยังไม่ได้เจอกับทางออกที่ดีในช่วงเวลาเดือนธันวาคมนี้เนี่ยกำลังจะถอดใจในการทำอะไรบางอย่างด้วยนะคะ หรือกำลังจะหาทางออกอื่น เพื่อที่จะพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมีทิศทางใหม่ๆกับชีวิตมากขึ้น แต่ต้องบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวชาววันพุธเองประจำช่วงเดือนธันวาคมนี้ บริวาร คนรัก ผู้หลักผู้ใหญ่ คนรอบข้าง ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ญาติพี่น้องหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่มีผล ประโยชน์ต่อคุณ เป็นคนที่รอบข้างคุณเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้รับความเห็นอกเห็นใจ เห็นความเอ็นดูจากคนรอบข้างนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีคนสนับสนุนนะคะ หรือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของได้สิ่งของมีค่ามีราคา มีเงินก้อนเข้ามาในชีวิตนะคะ ชาววันพุธประจำช่วงเดือนธันวาคมนี้มันมี justice เกิดขึ้นที่ตำแหน่งตัวตนเนี่ย ยังบอกอีกในหนึ่งว่าใครนะคะที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนเข้าใจผิดไม่เข้าใจคุณ หรือว่าใครเนี่ยเข้าใจเราผิดหรือใครที่เกี่ยวข้องกับงานทำสัญญาเอกสารข้อตกลงเนี่ยนะคะทำเรื่องกู้ยืมอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะผ่าน คนที่เข้าใจเราผิดก็มีเกณฑ์ที่เขาจะมีเหตุมีผลแล้วก็มองเราในรูปแบบใหม่ๆ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เวลาในการต่อสู้ เราใช้เวลาในการเหมือนกับว่าพยายามที่จะสร้างตัวตน พยายามที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นถึงความสามารถคุณ แต่เขา แต่คนรอบข้างอาจจะมองข้ามมองผ่านไป ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มันจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ยิ่งถ้าใครทำอะไรในโลกออนไลน์ในช่วงนี้นะ ก็กำลังจะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีคดีความ มีเอกสารสัญญาอะไรที่มันติดขัดมีปัญหา ไม่เข้าใจอะไรกับใคร ก็เป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวทุกอย่างมันจะเหมือนปลดล็อกหัวใจคุณ ทำให้คุณเจอกับทางออกที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องทุ่มเทกับงานค่อนข้างที่จะหนักนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกไปนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับ ได้รับ การยอมรับเนาะ แล้วก็นับถือมากขึ้น เป็นช่วงเวลาอีกอย่างหนึ่งที่ในตอนนี้เนี่ย เรากำลังมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจด้วยนะ ธันวาคมนี้ ถ้าใครมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเนี่ย บางทีเรายังใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลมากกว่าความถูกต้องเนี่ยค่ะ ใช้ปัญหาของตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่ ก็ต้องพยายามที่จะดูด้วยละกันนะคะ ถ้ามันจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจจริงๆ บางทีเนี่ยถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่น แล้วการตัดสินใจนั้น มันก็ เป็นการตัดสินใจจากตัวคุณเองนะคะ และเรามองดูแนวโน้มแล้วเนี่ย เราคิดว่าเรารับมือไหว ก็ควรตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไปเลย เพราะคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะ The Fool เนี่ยค่ะ มันบ่งบอกอยู่แล้วว่า เราจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่มันมาจากอารมณ์ของเรานะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาววันพุธใช้อารมณ์ค่อนข้างที่จะเยอะในการนำในทุกๆเรื่อง อาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาเราใช้เหตุใช้ผลเยอะแล้วมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมา แต่พอเราใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกว่าเราสบายใจและเราคิดว่าเรารับได้กับสิ่งนั้น มันก็จะทำให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคะ ได้เลือกในเส้นทางที่เรารู้สึกว่าเราชอบ แล้วก็เป็นอิสระกับชีวิตมากขึ้น ยิ่งใครนะคะ ช่วงนี้เนี่ยกำลังทำเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ หรือว่าการติดต่อสื่อสารอยู่ทางไกล กำลังคิดที่อยากจะไปเดินทางไปเรียนไปทำงานไปไหนก็ตาม ที่มีการเดินทางระยะทางไกลเนี่ย พลัดพรากจากถิ่นฐานไปนะ ก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะเจริญเติบโตและรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะคะ ชาววันพุธ และที่สำคัญนะ ใครที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือ คุณเคยให้ความช่วยเหลือใครนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คุณเคยไปช่วยเนี่ยแหละ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนมาด้วยนะคะ สำหรับใครที่ทำงานบริษัทนะ มีโอกาสได้เฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ที่มีโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินเข้ามานะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คนที่โสดมาก็มีสถานการณ์แล้วนะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้สละโสด มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครบางคนที่เราเองเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเป็นการส่วนตัว แต่รู้จักกันผ่านเพื่อน รู้จักกันผ่านคนกลางพ่อสื่อแม่สื่อนะคะ หรือว่าอยู่ในโลกออนไลน์กันมานานแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยมองข้ามไป ก็มีโอกาสนะชาววันพุธที่คุณจะได้เจอกับคนเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ อยากจะบอกชาววันพุธว่าสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ย อย่าท้อเชียวนะ บางทีเนี่ยงานเยอะปัญหาเยอะก็จริงนะคะ แต่มันก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้น สถานการณ์จะราบรื่นแล้วนะ ก็อย่าท้อนะคะ อย่าท้อเลย เพราะเวลาคุณท้อเนี่ย คุณจะไม่เอาอะไรเลยนะ เห็นไหม ระวังทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่มันมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ตาม แต่มันมืดอะค่ะสถานการณ์มันมืดไปหมดแล้วมามืดแปดด้านอีกปิดหูปิดตาเลยเห็นไหม มันก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยๆบ้างนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาววันพุธ อย่าท้อกับสิ่งที่เราทำ มีความสุขกับสิ่งที่เป็นนะคะ มาดูนิดนึงนะคะว่าพลังงานหลักเนี่ย ชาววันพุธเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาววันพุธ อัศวินเหรียญ คิงถ้วยนะ พลังงานหลักยังถือว่าดีนะคะเนี่ย ณ ตอนนี้หลายๆท่านเนี่ย จิตใจข้างในค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆแล้วนะ พอดีกับช่วงเดือนธันวาคมด้วย อยากหยุดอยากพักอยากไปสังสรรค์อยากไปปาร์ตี้เนี่ยนะคะ ตัวยังทำงานอยู่แต่ใจคิดถึงเรื่องเที่ยวแล้วนะคะ คิดถึงเรื่องที่จะใช้เงินแล้ว บางทีได้ข่าวดีมาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน อาจจะได้โบนัสได้อะไรก็ว่าไป แต่นะคะคิดแล้วอะค่ะว่าจะหยิบจ่ายใช้สอยยังไงนะคะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้ใจกับ เขาเรียกว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องหนักแน่นนิดนึงนะ ชาววันพุธ อดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย บางคนลงทุนทำอะไรไปแล้วที่ผ่านมานี่มันไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือว่าขาดทุนทุนจมโดนโกง คนใกล้ชิดคนสนิทคนที่เราคิดว่ามันคงจะไม่ทำร้ายเราอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะมีนะคะที่เรื่องราวที่ไม่ดีเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณได้เจอกับเรื่องราวดีๆแล้วนะ ทุกขลาภแล้วนะคะ ชาววันพุธ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความมั่นคงในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคนโสดนะ ต้องบอกเลยว่าใครที่โสดอยู่เนี่ยกำลังจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างที่บอกไปนะคะ กำลังจะมีคนดีๆเข้ามาจีบนะ อาจจะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ อาจจะเด็กกว่า หรือว่าทัศนคติเขาเนี่ยเรามองเข้าไปแล้วเรายังรู้สึกว่าเขายังมีความเป็นเด็กอยู่ เขายังมีความที่ชอบทำอะไรที่มันมีความท้าทายหวือหวานะคะ มุทะลุ หรือทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางคนที่ชาวต่างชาตินะ คนทางไกล ก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่าเป็นเพื่อนไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์และยิ่งช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองนะคะสำหรับถ้าใครได้มีโอกาสนะออกไปงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง กินเลี้ยงแผนกหรือว่ากินเลี้ยงรุ่นอะไรก็ตามนะคะกับเพื่อนๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอกัน แต่ถ้าใครเนี่ยทำงานธุรกิจส่วนตัวไม่ได้มีเวลาที่จะไปเจอกับใครเลย ก็อาจจะมีนะคะพวกลูกน้องบริวารลูกค้าหุ้นส่วนที่เขาทำงานร่วมกันกับคุณเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่เราจะได้พูดคุยกัน แต่ก็ยังคงเป็นช่วงเวลาที่นะ8ดาบเนี่ย ชาววันพุธเองคุณยังไม่ได้เปิดใจอะค่ะ คุณยังปิดกั้นหัวใจคุณอยู่ คุณยังอยู่ในช่วงเวลาของเราเองอาจจะยังพิจารณาหลายอย่างด้วยนะคะ บางทีเนี่ยเรื่องของความรู้สึก เรื่องของสิ่งที่คุณเคยผ่านมาในอดีตว่าที่คุณเคยรักใคร ที่คุณเคยให้ใจใครด้วยความยุติธรรม ด้วยความรักบริสุทธิ์ใจที่มีให้เนี่ย แต่บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ หลายๆท่านอาจจะเจอกับปัญหาเรื่องรักสามเศร้า การโดนทรยศหักหลังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ คนที่คุณรักมากๆ คิดที่จะฝากชีวิตเอาไว้ด้วย แต่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ มันเลยอาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีแนวคิดใหม่ๆ มีมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องความรัก Justice เริ่มพิจารณามากขึ้นกับการที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ The Fool เนี่ยในช่วงนี้เอาจริงๆแล้วคนโสด คุณยังไม่ได้คิดนะคะว่าอยากจะยึดติดกับใคร มันเป็นช่วงเวลาที่โอกาสใหม่ๆก็เข้ามาพร้อมๆกันด้วยเนาะ เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยคิดว่าอยากที่จะทำตามเป้าหมายชีวิตของตัวเองก่อน ที่ตัวเองผิดพลาดมาหรือว่าเราไม่ได้ลงมือทำในขณะที่เรามีคนรัก แต่ณวันนี้พอเราเป็นอิสระเราอยากทำในสิ่งที่เราอยากทำ แล้วก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุข เชื่อมั่นศรัทธาในความรู้สึกของตัวเองเนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเต็มที่กับสิ่งสิ่งนั้น หลายๆท่านนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย อกหักนะ จนบางทีเนี่ยเราแทบจะตั้งตัวไม่ได้เลย เราไปหาสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่มาเยียวยาหัวใจย้อมใจคุณ อบายมุขอะไรต่างๆ ในช่วงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นจุดที่คุณสามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่มันเป็นจุดมืดจุดบอดในใจคุณออกมาได้แล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่มีเหตุการณ์อย่างที่แม่หมอเล่าไปเนาะ แต่ใครที่สถานการณ์โสดแบบไม่มีใครเลยเนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสได้เปิดใจที่จะเริ่มต้นคุยกับใครสักคน เหมือนเราอยากจะ move on ไปเจอสิ่งใหม่ๆ ไปเจอโลกใหม่ หลายๆท่านเลือกที่จะคุยกับคนทางไกลนะคะ เลือกที่จะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกล เพราะว่าเหมือนกับเราพยายามที่อยากจะพังทลายกำแพงความกลัวของตัวเองนะคะ ก็กำลังจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหงาแล้วนะ ชาววันพุธแต่สำหรับคนมีคู่นะสถานการณ์คนรักคนมีคู่ของคุณในช่วงนี้เนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ Justice เนี่ยมันบ่งบอกว่า เรากับคนรักเหมือนมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะมีการ ใส่ใจหาเวลาให้กันมากขึ้นหลายๆท่านกำลังวางแผนที่จะเซอร์ไพรส์คนรักหลายๆท่านกำลังวางแผนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวกับคนรักเนี่ยฮะใครที่เข้าใจกันผิดไม่เข้าใจกันมีเรื่องบาดหมางกันมาก็มีโอกาสที่จะได้ปรับทุกข์กันแล้วเนี่ยคะเปิดใจรับฟังกันมากขึ้นอะไรที่ทำให้กันเสียใจเนี่ยหรือที่ผ่านมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ใจแต่อีกฝ่ายหนึ่งเงียบไม่ค่อยสนใจเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนดูๆกันไปเรื่อยๆไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่สถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันก็กำลังจะดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีในช่วงนี้เนี่ยชาววันพุธเองคุณเบื่อนะคุณเบื่อเนี่ยเห็นไหม Justice อะค่ะนักกฎหมายที่ถือดาบเอาไว้อยู่ข้างบนดาบนี่มันบ่งบอกถึงอารมณ์เนี่ยนะคะแล้วก็ ตราชั่งตรงนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงความถูกต้องแต่คุณชูดาบเนี่ยหมายความว่าคุณชูความรู้สึกเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ใช้ปัญหาของตัวเองเป็นหลักและเริ่มไม่แคร์ความรู้สึกคนรักแล้วเพราะคุณคิดว่าที่ผ่านมาคุณทุ่มเทเต็มที่เพราะฉะนั้นตอนนี้หลายๆท่านเนี่ยเบื่อจนอยากเลิกนะคะอยากเดินออกอยากไปหารักครั้งใหม่แต่ไปก็ยังไปไม่ได้ยังติดบ่วงยังมีภาระอยู่ด้วยกันเยอะแยะไปหมดบางทีก็ยังรู้สึกรักกันอยู่นะยังกลัวมันยังมีความเอ็นดูมันยังมีความเป็นครอบครัวมันผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมาเยอะมันก็เลยยังไปไม่ได้นะคะก็เนี่ยแหละธันวาคมนี้น่าจะมีเวลาดีๆมีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันใครที่อยู่ไกลกันก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาหากันเนี่ยคะแล้วก็ใครที่ทะเลาะกันบ่อยๆก็อาจจะมีโอกาสที่จะคนใดคนหนึ่งเกิดความเข้มแข็งมากขึ้นว่าเนี่ยจะหยุดแล้วในการทะเลาะจะไม่พยายามที่ใส่อารมณ์ใส่กันแล้วนะคะมันก็จะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายยอมแต่คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คุณนะอาจจะเป็นคนรักก็ได้ที่ช่วงนี้ตามใจคุณเป็นพิเศษมากๆเลยนั่นเท่ากับว่าชาววันพุธเป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้เนี่ยคุณตามใจตัวเองได้อย่างเต็มที่และที่สำคัญคุณก็จะได้รับการ ตอบสนองจากคนรักด้วยนะคะแต่ว่าก็อย่าไปตามใจตัวเองเยอะจนลืมแคร์ความรู้สึกของกันและกันนะคะมิฉะนั้นเนี่ย ปัญหาเดิมๆมันก็จะวนกลับมาที่ลูปเก่าลูปเดิมคนที่เสียใจคนที่ต้องมานั่งรับมือคนที่รู้สึกเบื่อคนที่รู้สึกหงุดหงิดโกรธอยากรักอยากเลิกรักรักเลิกเลิกสถานการณ์ก็จะเกิดขึ้นอีกนะคะยังไงก็เอาใจช่วยชาววันพุธด้วยละกันเนาะใครที่ความรักไม่ชัดเจนก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุยกันมานานก็มีโอกาสที่จะได้บอกแล้วว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ให้คุณได้รู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นตัวเลือกไม่ได้เป็นตัวสำรองสำหรับเขานะคะ ชาววันพุธทุกๆท่าน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไง อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram เนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทางสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ